ยู่ไป ไหว ไหวเดียงได้ ห้าหัวเท่าแก่ หนักเด้หิว กันเมื่อใดนางว่ามีเวลามาหยับให้กัน พอได้เอารถลากไปได้ไหม เด้อพี่น้องเก็บบักอือน้อย โอ้ย บ่ได้สำบายเด้ออยากมาเฮ็ดน้ำข่อยเด้อบ่ต้องอิจฉาข่อยเด้อเลี้ยงเฮ็ดงานนี่ <laughs> บ่ต้องอิจฉาตุกข่อยนะเลี้ยงทำงาน เฮ็ดหยังกับเมื่อยคือกันพี่น้องบิตว่าใจเรารักค่ะเนาะหักที่สิเฮ็ดงานหยังก็คือว่ามีความสุขเนาะค่ะเนาะ มึง เก็บมา เทไว้เทไว้ล่ะ เขาก็เอารถใหญ่มาลากเอา
ลากไปคือสิบ่ฮอด
ฮะ
โอ้ยมันคือผู้ร้ายแท้
ผู้ให้แล้วนะฝนตกมามันก็ดินเหาะ
มันก็ยกเทไว้
ก็เบิ่งแฮงข่อยก็แฮงเจ้ามันคือยกรถเทไหวพะนะ ก็เทบึ้มด้วยเหรอนะอยากรู้ว่าว่าเทวิธีใด ฮะ มานี่มาจับกล้องให้นี่สิเทให้เบิ่ง เขาเฮ็ดเป็นปองไว้เพราะแห้งแล้วมาสะลงปองเขาหมด
อืม
ท่านขอสิว่าที่เฮ็ดงานว่าเป็นมิตรเมื่อยแหละ
อืม
มาถึงใช่ไหม
อืม
เนี่ย
ปาด อ๋อข้าวเดียวก็เต็ม
แมน ก็ต้องมาเสียเวลาขนหีแมงทีละหน่วยสอง
ข้าวเดียวก็เต็มแบบนี้ เอ้ยมันจังสิ
ท่านขอสิ
หมดลูกบ่ใหญ่ไปอยู่ทางหลัง
หมดลูกง่ายไปยุ่งงอมต่อยายวะท่านขอสิจมมันที่ปีนาให้มึง
ว่าตายกับข้างบัม
ปีนาให้มึงปลูกแบบนี้อีกเด้อสนุกว่า
เยอะเยอะเยอะ
เออ ไอ้มึงปลูกแบบนี้อีกโอ้ข่อยขอโทษข่อยเฮ็ดผิดว่าซั่นวะ
เออ เอ้ยข้อข้องข้องเราหลุมแม่
ข่อยขอโทษข่อยล้ำผิดนั่นนะ
อืม
ว่าย ไปไปเอาพันขาวกินเลย
แม่ก็ แม่ก็สีสาวขึ้นได้ลูก <laughs> ตายพอตายก็ เหงา
กินเลย
เขาจะเอาไปทางใดอีกอ่ะ
ข่อยสิไปเอาอันขาว
เมื่อให้กูไปทางใดวะ